ครับขอโอกาสหลวงปู่เว้าถึงพระปิดตา หมื่นสร้างพระธาตุหมื่นหินครับผม
เรื่องแคล้วคลาดเรื่องมหานิยมมัน
ครับ แคล้วคลาดกับมหานิยมนะครับหลวงปู่ อันนี้ด้านหลังเป็นยันพระพุทธเจ้า16พระองค์ครับ
ใช่ได้ดีเหรอ
ใช่ได้ดีนะครับอันนั้นยันนั่นหลวงปู่โตน้อยนี่เลยครับผม สุกิตติมา ความหมายของ งานวงกลมนี่แปลว่าจังไหนครับหลวงปู่
พุทธโต
ครับ
แคล้วคลาดเมตตาโชคลาภ
สาธุ ที่เกี่ยมกัน งอม สาธุครับ